สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายวิจารณ์ วิริยะพันธ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารบริษัทเมืองโบราณ เจ้าหน้าที่ พนักงาน ตลอดจนบริษัทในเครือ ร่วมกันทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญรูปหล่อช้างเอราวัณ เนื้อสำริดองค์ใหม่ เพื่อประดิษฐานแทนองค์เก่าที่ทำจากไฟเบอร์ โดยในพิธีได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล พร้อมกับจัดพิธีทางศาสนาพราหมณ์ อัญเชิญรูปหล่อช้างเอราวัณขึ้นประดิษฐานไว้ณบริเวณด้านหน้าช้างเอราวัณองค์ใหญ่ เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้เข้าสักการะและกราบไหว้ขอพร เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว สำหรับรูปหล่อช้างเอราวัณเนื้อสำริดองค์ใหม่ มีความยาว ยี่สิบเก้า นิ้ว กว้าง สามสิบสาม นิ้ว สูง ยี่สิบเก้า นิ้ว น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม โดยได้จัดพิธีเททองรูปหล่อตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มวลสารที่ใช้นำมาหล่อองค์ใหม่ประกอบด้วย เนื้อทองสำริด เนื้อทองเหลือง ทองแดง และดีบุก ซึ่งเป็นมวลสารที่มีความคงทนแข็งแรงกว่าองค์เก่าที่หล่อจากไฟเบอร์ ส่วนองค์เก่าจะนำไปตั้งประดิษฐานไว้ณวัดหินปัก จังหวัดลพบุรี เพื่อให้ประชาชนจังหวัดลพบุรีได้สักการะบูชาต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น News รายงาน
นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
ไปไป ผ่อนมาผ่อนมา ยกลอย ลอยไปลอยไปเรื่อย ถอยมาฝั่งนี้ถอยมา ถอยไปอีกถอยอีกเพราะว่าเดี๋ยวจะเลื่อนเดี๋ยวจะเลื่อน ได้นะ แป๊บแป๊บแป๊บ อ้าวลึก ยกยกประคองหน่อยประคองหน่อย จะรู้รู้ให้ได้ ได้นะ
โล เทแด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทาน โดยพร้อมเพรียงกัน พิฆเนศในลำดับต่อไปนะ พอเสร็จจากนี้แล้วก็รวมเชิญมาที่บริเวณ พิธีสวดเพื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่อไป
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ